รู้แล้ไปรู้เหรอครับโอเคลองไปใหดูครับตงมีเงี้ยซากับิจคิวแอปเปิ้ลฟลาวอรกับซองมินซองมินนี่กับบลูนี่ซากับแอปเปิ้ลฟล์ครับของในเวอร์ชั่นของซองมินนะครับอุทยานเสริมได้ไหวไหมครับให้ดูครับ 색이 예쁘 <목소리> <목소리> <목소리>